สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือตอนนี้พี่วาวป่วยนะคะ สุดท้ายเลยต้องมานอนโรงพยาบาล คุณหมอบอกว่าพี่วาวเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะคะ ช่วงนี้เพื่อนพี่วาวแล้วก็เพื่อนน้องวาวาก็เป็นกันเยอะมากๆเลย ก็อาจจะติดกันได้เนาะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวังจะเป็นนะ ตอนนี้พี่วาวก็หลับอยู่นะ
อาการพี่วาเป็นไงบอกเพื่อนๆสิ
ก็มีไข้สูงแล้วก็ไอเยอะมาก แล้วก็ปวดหัวด้วย
พี่วาจะปวดหัวมาก แล้วก็ไข้ขึ้น ครั้งสุดท้ายไข้เท่าไหร่คะ
39.8
39.8 เนาะ น้องวากับน้องวาก็มาดูพี่วาว พี่วาวแย่เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเยี่ยมพี่วาว เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องวาก็จะมาหาพี่วาตอนเย็นหลังเลิกเรียนมากับวีว่า อันนี้เป็นของในโรงพยาบาล น้องวีว่าก็เลยคืนเลย ง่วง พี่วาวเพิ่งจะหลับได้เอง หายใจยังไม่ค่อยออกก็เลยต้องนอนอ้าปาก คุณหมอบอกว่าพี่วาวเป็นแบบหนักกว่าคนไข้คนอื่นที่เป็นโรคนี้เลย ก่อนมานอนโรงพยาบาลพี่วาวยังถ่ายคลิปได้ สุดยอด ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นอนของผู้มาเฝ้าคนไข้นะคะ คืนนี้ก็น่าจะเป็นป๊าป๊าเนาะเดี๋ยวคุณแม่ แล้วก็คุณยายจะพาเรากลับบ้าน อันนี้ก็เป็นตึกเด็กน่ารักมาก เราไม่ได้มาตึกเด็กอีกนานมาก น้องว่าทำอะไรคะ อยู่การ์ตูนเล่น เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเยี่ยมพี่วาอีกพรุ่งนี้ตอนเย็นเนาะ เดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านไปก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน งั้นบ๊ายบายนะ บ๊ายบายก่อน <laughs> กลับบ้านก่อนนะ ไปแล้ว
เพื่อนๆนะอย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยว่าด้วยค่ะตาโบโหพัดตอนค่ะบ๊ายบาย